โอเคครับเรามาดูข้อต่อไปเลยนะฮะ ข้อ 26 ครับเขาบอกว่า 2a บวก b ได้ 3c เมื่อใช้ a 10 ทำปฏิกิริยากับ b มากเกินพอจะเกิดเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยนักเรียนครับสมการเมื่อไหร่ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยมันคือโมลนี่คือ1ครับนี่คือ3โมลเมื่อไหร่คือปริมาตรทันที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณนักเรียนมีสมการแบบนี้ 1b ได้ 3c แสดงว่าใช้ a 2 cc ใช้ b ก็ต้องใช้ 1 และเกิด c 3 โจทย์ให้มาว่า a 10 ถามว่าตัวนี้มากเกินพอตัวนี้เท่าไหร่นั่นคือคำตอบ โอเคไหมนักเรียนก็เทียบสัดส่วนแบบคณิตศาสตร์ได้เลยนะ2ต่อ3เท่ากับ10ต่อ x เห็นนะ2ต่อ3 a ต่อ c เท่ากับ2ต่อ3หรือโจทย์ให้มา10ถามว่า c เท่าไหร่ก็เป็น x คณิตศาสตร์สอนว่าไงครับ2ส่วน3เท่ากับ10ส่วน x เพราะฉะนั้น x เนี่ยก็ได้เท่าไหร่ครับ15นั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นคำตอบ ไม่ยากอันนี้ตรงๆเลยนะดูอัตราส่วนตรงๆเลยนะครับนะโอเคนะอย่าลืมถ้าเป็นแก๊สเมื่อไหร่โมลข้างหน้าของสมการคือปริมาตรทันที นะครับ equal volume equal number ประมาณนี้นะของอะโวคาโดนะครับอ้าวเราดูข้อต่อไป อันนี้